สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพและ เอฟ ซี ที่น่าฮักทั้งหลายเนาะมาพบกันเช่นเคยกับคนมักม่วนอีกเนาะ ก็ถือว่าบ่ได้ลงคลิปมาเด็กก็หลายมื้อหลายเว้นแล้ว เอาก็ถือว่ามื้อนี้ก็มีโอกาสดีเนาะ บรรยากาศดีๆค่อยขับยามแลงอ่าสิมาเล่าเรื่องแต่กี้สู่ฟัง เรื่องแต่คราวสมัยบวชแต่กี้ ผีลักผ้าเบี่ยงเนาะ ผีลักผ้าเบี่ยงที่ขึ้นไปลินตาด มื้อนั้น <coughs> เป็นมื้อวันศีลสิบห้าค่ำเพราะว่าทุกๆวันวันศีลเนี่ย อยู่ทางเขต นั่นเนาะจะได้ เขาจะพากันพักกันผ่อนและเขาจะพากันไปเที่ยวนะ ผู้ข้าเองก็เป็นจั่ว จั่วก็สิประมาณอายุหม่อง สิบหกปีหรือว่านี่แหละสิประมาณนี่แหละสิบหกปีเนาะแต่คราวนั้น พร้อมกับเด็กน้อย สี่ห้าคนนี่แหละก็พากันขึ้นภู ขึ้นภูแล้วขึ้นไป สูงเติบไปดินตาดว่าซั่นซะ เขาฮ้องว่ามันเป็นตาดเนาะมันจะมีพลานหินลงแล้วก็เป็นค้อย น้ำจะไหลลงจะมื่นพากันตะลูดลงนะคักว่าซั่นซะ อันนี้ไปแล้วก็ ขึ้นไปแถวบอนมันเพียงไปแล้วก็ ปลดผ้าเบี่ยงไว้เนาะ ผ้าเบี่ยงที่นุ่งผ้านี่เด้ แล้วก็ห้อยไว้ห้อยไว้แล้วก็พากันลิ้นแหล้ว แต่ว่าส่วนผ้าสบงนี่เน็บเตี่ยวหรือว่าสอดเตี่ยวลิ้นน้ำตะลูดลงลิ้นกับ เด็กน้อยกับผู้เป็นหมู่เลยสี่ห้าคนเนาะลิ้นตะลูดขึ้นตะลูดลงตะลูดขึ้นตะลูดลง ลิ้นไปลิ้นมาก็จะประมาณหม่อง อืมประมาณหม่อง บ่าย สองโมงแลงนี่แหละ บ่ายบ่ายสองโมงเนาะ หลังจากที่ผู้ข้าตะลูดลงไปที่พลานหินแล้วตึม มุดน้ำแล้วก็ปโลขึ้นมาแล้วก็ เงยคอ เบิ่งทางเทิงเนาะ ปรากฏว่าเห็นอัน เด็กน้อย เด็กน้อยก็จะประมาณอายุมง สามสี่ ปีนี่แหละ แล่นไต่หน้าน้ำแจ๊ดๆๆไปแล้วไปฮอดบ่อนนั้นอันน่ะผ้าเบี่ยงห้อยไว้เลย บ่เห็นเลย เด็กน้อยน่ะเนาะ ปรากฏว่า เห็นคักแน่เนาะ หลังจากนั้นมาก็คือสะแม่ง ในใจแล้วก็ชวน เด็กน้อย ว่าซุมกลับเมือวะ ค่ำแล้วเด้วะกลับวัดกลับวาเนาะ กลับวัดกลับวาก่อน มันค่ำแล้วกว่าสิลงมานะก็ใช้เวลาอยู่ประมาณหม่อง ชั่วโมงปลายนะแต่อัน บ่ลิ้น ลงมาฮอดวัด อย่างไวเด้ฮะ พากันอืมแป๊บแม่นผู้ใดก็เก็บเครื่องและเครื่องไปเครื่องมันเนาะ ข้าพเจ้าก็เป็นจั่วก็สิไปเอาผ้าเบี่ยง ที่ห้อยไว้อยู่กอไข่เด้ทางเทิงนั่นเนาะที่ห้อยไว้ไว้ ไปฮอดบ่อนนั่นแหละเสียผ้าเบี่ยงนะ มานะ บ่เห็นผ้าเบี่ยง ทั้งที่เอาเกาะเมียนงาที่มันดีมากับพี่ยาวเติบเนาะขายาวแล้วก็สูบเมียน บ่เห็นผ้าเบี่ยง อะไรอ่ะมันไปไส ถามเด็กน้อยว่าสู้สู้ สู้บ่ได้เอาผ้าเบี่ยงกูไปลักเสื่องบ่เขาบ่ได้ค่อยสิเอาไปหยังเขาว่าสิเอาไปหยังเนาะ บ่นะกูปรากฏว่ากูเห็นนั่น บ่แม่นสู้ก็สิแม่นผู้ใดผู้หนึ่งนั่นแหละแล่นไต่หน้าน้ำข้ามห้องแท้ๆไปหาบ่อนนั้น ก่อไข่ที่ผ้าเบี่ยงห้อยไว้เนาะ ต้องแม่นสู้นี่แหละกระตู้ใส่แล้วก็เนี่ยมันก็ มีความคิดแต่ว่าเด็กน้อยนั่นเขาสิหยอกกันหยังนะเขาสิเสื่องแม่นน่ะ แม่นไผก็ว่าบ่ได้บ่ได้ข้อยบ่ได้เฮ็ดเด้อไอ้จั่วไอ้ข้อยบ่ได้เฮ็ดเด้อ แม่นไผก็ว่าบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ฮ้วย ซอกก็ก็ก็จักสิซอกจังไดเนาะ คันมันตกจากนั้นมันก็สิไหลน้ำลงเลยคันมันตกหั้นนะอันนี้ เฮ็ดให้มันก็บ่ตกเพราะว่ามัน ง่าที่อันเอาห้อยไว้น่ะมันเลิกมันมันยาวเติบเนาะพี่ ห้อยแม่น โมงแน่ ตะกี้เอาโมงแขนไว้แอวเอาไว้เบิ่งหั้นนะใส่ผ้ามัดแอวก็เกาะแม่นนะโมงน่ะก็อยู่ แต่ว่าผ้าเบี่ยงบ่เห็น <laughs> ซอกจังใดก็บ่เห็น ซอกเมื่อยพิจารณาแหละกับเด็กน้อย สี่ห้า คน บ่เห็นห้วยมันสิค่ำมันสิตะเวนก็ค่อยๆบ่าย มา บ่ได้นุ่งฮอดผ้าเบี่ยงมา นุ่งแต่ผ้าสบงปะกะโตมาเลย ผ้าเบี่ยงเสียเฮ็ดจังได๋ <laughs> มันสิเอาเสื้อเด็กน้อยมานุ่งมันก็สิคือติ <laughs> ปะแต่ กระโตและก็นุ่งผ้าสบงเปียกๆแหละมาบัดนี้ พากันมาโอ้เอ้กันมาโซเล่กันก็คิด ย้านแน่แหละเพราะว่า ข้าพเจ้าเห็นเองหั้นนะ ปรากฏว่าเฮาอยู่ลุ่มเฮาแนงไปเห็นมันแล่นใต้น้ำแท้ๆๆไปเด็กน้อยหม่อง สามสี่ ปีโอ้ย ว่ามาแล้วคนหนาวลุกเด้ อืม ก็เลยว่าบ่เห็นผ้าเบี่ยงก็เลยเสีย มาบัดนี้ใกล้ชีวิตฮอดตีนภูแล้วก็พากันนั้น เข้าไปถ้ำพระอีก นะเพิ่นเพิ่นก็ยังบ่ได้พากันจะกลับมาวัดเลยเด้ชวนกันแว่เข้าไปอีกไปสู้ไปไปแว่อัน ลิ้นถ้ำพระ จักหน่อยนึงก่อนแล้วจึง เมื่อหั้นนะ ยังเพิ่นยังชวนกันแว่อีกอยู่ได้ จุเด็กน้อยนั่นก็ อืมไปแว่ก็แว่เขาว่า แว่ก็ ขึ้นเข้าไปฮอดถ้ำพระก็ไปก้มไป ขาบแล้วก็ไปเว้าโอ้เอ้กันนะเนาะก็ตามภาษา เด็กน้อยก็โอ้เอ้กันนั่นแหละ แล้วไปเห็นอัน กับอันหนึ่งอะนะ กับขาวๆแบบที่เพิ่นใส่กองบุญหั่นแหละเป็นกาบขาวๆเป็นดอก ซ่องไปอยู่ เงือบหินแล้วมันจะเป็นเงือบหินเนาะจะเป็นเงือบหินแบบแบบนี้ กับอันนั้นพายุหั่น อยู่คุ้งๆนั่นแหละ กะผู้ข้าแล้วเห็น โอ้ย กับแม่งคือว่ามันอยู่คักแท้ว่ะ ห้องเด็กน้อยเขามาเบิ่งสู้ๆมาเบิ่งแม่อันนี้กับอันนี้ พวกคนทั้งหลายเด็กน้อยก็ขึ้นมาเขาก็ว่าง่อย ของดีได้นี่เขาว่าอืมของดีของดีจั่วจั่วของดีของดี เอายื้อยื้อเบิ่งสู้เอามือยื้อเบิ่งดูยื้อลงไปก็บ่ถึงเนาะมันแบบมัน คันมัน บ่ถึงก็สิมอง คาคืบคันอิหยังนี่แหละที่มัน บ่ถึงอะนะพากันดูไปยื้อ บ่ถึงบ่ถึง บ่ถึงก็บอกเขาไปเอาไม้มาไปเอาไม้มาเดี๋ยวนี้ไปเอามาเคลียร์เอาสู้ ของดีแท้ๆ เฮ็ดได้อยู่ในกับมันต้องมีของดีแท้ๆว่ะ แน่นอนโลดชัวร์แท้ๆอ่ะ เดี๋ยวกูสิแบ่งให้ให้สุดว่าของดี <laughs> เออ เด็กน้อยก็พากันไปซอกมาแล้วอืมได้ไม้ ยาวเติบมาแหละไม้ก็ได้ เคลียร์ เคลียร์บาทหนึ่งก็ตึกตัก มันคือบ่ขึ้นมาน้อว่ะ เคลียร์บัตรสองก็เด็กน้อยก็รอลุ้นอยู่เด้เขาก็รอลุ้นอยู่เด้ เคลียร์ บัตรที่สามนี่ปึดขึ้นมานี่ โอ้ยมันบ่แม่นกับ พี่น้องเอ้ย กับแก้หรือว่ากับโก้ ตุ๊กแก่หั่นแหละโตบักใหญ่ๆส่ำแขนไปเฮ็ดตามึนมาเมา ม่วยเห็นกันห้าคนเนาะ อืมห้าหกคนมันสิมันสิเหลือมีหยังก็แตกสรุปผู้พ่ายแล้วเจ้าแล่น <laughs> เออก็แนวว่าเห็นว่ามันเป็นกาบคักแน่เด้แต่บัดเฮาเอาไม้มาเขี่ยเอานะสิเขี่ยขึ้นมาเบิ่ง เขี่ยบาทหนึ่งมันก็ ยังบ่ได้เป็นหยังเขี่ยบาทสองก็ยังบ่ได้เป็นหยังเขี่ยบาทสามเป็นกับแก้พลุ แล้วว่ะ พอเด็กน้อยว่าตายแล้วอืมคือมาซ้ำซอกแท้ว่าซั่นอยู่เทิงภูก็ ผีลักพระเบี้ยงมาเขี่ยอันนี้ก็เป็นกับแก้ตัวบักใหญ่ว่าซั่น สิอยู่บ่ไปได้แม่พากันหอบมา มาฮอดวัดเนาะ ย่างพากลางบ้านมาห่วย พอออกไม่ออกก็ถามมันแหละไอ้จั่วคือปะโตเขาว่า คือบ่ใส่ผ้าเบี่ยงผ้าเบี่ยงเสียพวกเด็กน้อยนั่นเขาก็ไปเล่าสู่พ่อสู่แม่เขาฟัง ดังสนั่นแล้วเขาซ่ากันนะบัดนี้อืม เขาว่า ผีอัน ลักผ้าเบี่ยงไอ้จั่วว่าจั่นซ่ากันแซวแซวเบิดบ้านเบิดเมือง หลังจากนั้นก็ พ่อแม่เขาก็ จะบ่ได้ค่อยให้ เขามาลิ้นวัดหรือว่าขึ้นไปลิ้นภูนะ แต่ข่ามันข่าวอันนั้นมาแล้ว พ่อแม่เขาก็อยากห้ามได้ ก็แม่นความอยู่ ผีลักผ้าเบี่ยงแล้วยังมาเคลียร์เอา กับนั้นอยู่ถ้ำพระนะก็เป็นกับแก่แล้วเป็นตุ๊กแก่ตัวบักใหญ่อีก มันไผสิหับได้เนาะ มาเว้าสู่พ่อสู่แม่ฟังห้วยพ่อแม่เขาก็ห้ามแล้ว อย่าสุไปนำเราอีกเด้อคันเราส่วนก็ได้ย้านเด้อยู่พ่อแม่นะ หน่วย ก็ย้านแท้ๆนี่นี่แหละ แนวมันพิสดารอยู่นะก็ถือว่า เพราะว่าอยู่ภูอันที่อันน่ะ ผู้ข้าขึ้นไปมันเป็นภู มันเป็นภูเขาควายเด้ของว่าภูเขาควายเนาะมันจะมีสิ่ง ลี้ลับต่างๆ เดี๋ยวคลิปหน้าสิมาเล่าสู่ฟังอัน อัน พวกคนที่ขึ้นไปเลื่อยไม้แหละ อืม ไม้ทับตะตายเนาะไม้ไม้ทับตายแห้ง แห้งกะสยอง ตัวนี้ อืม พวกทหารเห็นเป็นคน ย่างมานำกันคักแน่โอ้ยประมาณคนหนาวแตกเอ้าก็สำหรับคลิปนี้เนี่ย ผู้ข้าก็สิอำลาคาจากสะก่อนฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อช่อง YouTube คนมักม่วนเด้อห้ามอย่าลืม เดี๋ยวสิมีคลิปเพลงออกมาให้เบิ่งเนาะกำลังซ้อมเพลงอยู่เดี๋ยวนะ เมื่อยกำลังซ้อมเพลงกันแต่ว่ายังบ่ทันได้มีเวลานี่แหละมื้อนี้ก็ถือว่า มีเวลาเติบได้มา ลงคลิปได้มาเล่าเรื่องประสบการณ์แต่ตอนยังน้อยเดี๋ยวคลิปหน้าสิมาเล่าเรื่องอัน คนไทบ้านที่เขาขึ้นภูที่เขาไปเลื่อยไม้เด้เอามาขายนะ ไม้ล้มทับแล้วก็เสียชีวิตเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวสิมาเล่าสู่ฟัง เนาะเอาสำหรับคลิปนี้ผู้ข่าวคนลงมันขอลาไปก่อนสบายดี